สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ รบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ตาครับ เวลาวัวมันไม่กินฟางเนี่ย คุณตาแก้ปัญหายังไงครับ
ไม่ต้องปล่อยอย่างนั้นไม่ต้องให้กินยาแล้วแหละต้องปล่อยเป็นครึ่งวันแล้วมันจะกินเองแหละ
ปล่อยครึ่งวัน
ปล่อยครึ่งวันเลยต้องเอาฟางเลย
คือห้ามใส่หญ้าห้ามใส่อะไร
ไม่เลย
เอาฟางวางไว้เฉยๆ
เอาไว้เฉยๆมีน้ำอะไรอย่างนั้นต้องเราหิวมันต้องกินไปกินมากินไปกินมา
นี่คือวัวที่คุณตาอยากขาย 20,000 บาท คุณตาคิดว่าจะมีคนซื้อไหม
ไม่รู้เหมือนกันก็ ตั้งราคาไว้งั้นเลย
คุณตามาครับเนี่ยผู้ชมครับตัวนี้ราคา 20,000 บาท คือคุณตาอยากจะขาย 20,000 บาท แต่ไม่รู้จะขายได้หรือเปล่าเพราะว่าวัวราคาถูก
อย่างนั้นแหละ
แต่ถ้าเป็นช่วงแพงคุณตาคิดว่าได้ไหมสวัสดีครับคุณตา
ครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
นี่ที่ทำทุ่งนาเลี้ยงวัวเนี่ย
บ้านอะไรคุณตา
ฮะ
บ้าน
บ้านหนองคู
ตำบล
หนองไผ่ล้อม
อำเภอ
สำโรงทาบ
จังหวัด
สุรินทร์
คุณตาชื่ออะไรครับ
ประสิทธิ์พิมพ์ทอง
โอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ ตอนนี้คุณตาก็เปิดคอกรอวัวเลยนะผู้ชมครับ เป็นคอกบ้านๆเลยนะคุณตาเนาะ ฟางก้อนละเท่าไหร่ครับคุณตา
โอ้ยจ้างเขา อัดนี้ก็คน13 บาท
13 บาท
320 340กว่าก้อนอันนี้50
คุณตาคิดว่าพอไหม
อ๋อทุกปีมีที่200
พอ
กว่าทุกวันนี้ต่อเป็น3ไปเลย
ทำไมคุณตา
กลัวมันขายไปออกแล้วก็มันเลยนั่นแหละวัวมันเยอะ
อ๋อครับผม
ทุกปีมันปล่อยวัวออกได้นะ
คือทุกปีเราขายออกได้แต่ปีนี้เราคิดว่าอาจจะขายไม่ได้
มันเหลือ ขายไปได้ก็เลยเอาฟางมาเยอะๆอย่างนั้นแหละ
อ๋อ ครับผม อันนี้คือคอกวัวของคุณตานะผู้ชมครับ เป็นคอกบ้านๆเลยนะคุณตาเนาะ นอกจากขายวัวแล้วก็ยังได้ขี้วัวด้วยใช่ไหมครับนี่
ที่วัวที่เอาคนไปทุกวันแหละไปใส่ที่นาเนี่ยคนขี้มัน
อ๋อขี้ขายได้ไหม
มีคนมารับซื้อกันแต่ไม่เอาไปขายหรอกมันไป
ทำไมครับ
โอ้ก็มันประหยัดปุ๋ยเคมีอีกนี่แหละ
อ๋อ
ถ้าใส่เยอะๆมันขึ้นดีปี
ข้าวสวย
ข้าวสวยเม็ดก็สวยงั้นแหละ
ครับผม
คนแต่คนเลย
บางคนนี่ขายเนาะ
บางคนเขาก็ขาย
แต่ของ คุณตาไม่ได้ขาย
ไม่ขาย
ผู้ชมครับคือเมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้เป็นหญ้า
เป็นยากครับ
แต่ตอนนี้ไม่ใช่หญ้าแล้ว
ไม่หรอก
ทำไมคุณตา
ที่ให้มันวัวมันออกกำลังกายเท่านี้ตื่นเช้ามามันปล่อยอย่างนี้แหละ
อ๋อ
มันเดินมันจะ เพราะว่าโรคอะไร
พวกขาแข็ง
ก็จะ
อ๋อ
งั้นมันเดินได้
ครับผม
ไม่สะดวกอย่างนั้นแหละ มันอยู่ในคอกเฉยๆกันมันไม่ดีหรอกอย่างนั้นแหละต้องมีที่ออกกำลังกายบ้างอย่างนั้นแหละ
ก็คือ ครับผม เยี่ยมเลยผู้ชมครับถึงคอกจะเป็นคอกบ้านๆเนาะแต่จัดการดีเนาะ
มันว่า จะกลับ
ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีที่ให้วัวเดิน
ไม่หรอก
ตอนนี้สละที่ตรงนี้เลย
สละที่ตรงนี้เลย
อ๋อเนี่ยผู้ชมครับคือเมื่อก่อนคุณลุงก็จะขังวัวไว้ในคอกเลยนะคุณลุงเนาะเนี่ยขวามือผมนะผู้ชมครับเป็นคอกวัวไม่มีที่เดิน
ครับ
ตอนนี้คุณตาก็ไม่ปลูกหญ้าแล้ว
ครับ
ทิ้งเลย
ทิ้งเลย
เพื่อให้วัวได้เดินอ๋อครับผม
ได้เดิน มันออกกำลังกายขาเขาอย่างนั้นแหละ
คุณลุงคิดว่าวัวได้ออกกำลังกายมันมีผลดีกับวัวไหม
ดี วัวมันไม่ลงพื้นลงอะไรเลยตามปกติเป็นวัวเนี่ยอยู่ในคอกนานๆโอ้ยเดี๋ยวก็เป็นโรคอะไรคอเท้าอะไรอ่ะ
อ๋อ
มาหาหมอทุกปีทุกปีแต่ละคอกนะ
ครับผม
ของไม่มีแต่ทีนี้ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเพราะเราทำอย่างนี้
เราทำอย่างนี้กัน
ยอมเสียน้อย
ยอมเสียน้อย
แต่ได้ผลผลิตดีเนาะ
ได้ผลผลิตดีอย่างนั้นเลย
ครับผม ทำไมถึงเลี้ยงสองสายพันธุ์นี้คุณตา
เพราะว่าเขาชอบไปหมู่บ้านของผมเลยเขาชอบพันธุ์แบบนี้
อ๋อ
เลี้ยงตามเขาไปเลย
เลี้ยงตามเขา
<laughs> อย่างกับชาวบ้านก็เลี้ยงอย่างนั้นแหละ
ชาวบ้านเขาเลี้ยงอย่างนี้ก็เลยเลี้ยงตามเขา
ใช่นี่เรียกบรามันได้หนึ่ง
ครับผมมีบรามันกับวัวไทยบ้านเนาะ
ครับ
สองสายพันธุ์นี้อันไหนเลี้ยงง่ายคุณตา
นี่บรามันนั่นแหละ
บรามัน ครับผม แล้ววัวของคุณตาให้กินอะไรบ้างครับ
ช่วงนี้มันกินยาธรรมดาพออย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็ปลูกยานู่นปลูกนู่นนี่มัน
อ๋อคุณตาปลูกหญ้าด้วย
ปลูกด้วย
ปลูกหญ้าอะไรคุณตา
ยาอะไรเจนนี่เจนนี่
หญ้ากินนี่
เจนนี่
อ๋อ
ถ้าไม่ปลูกไม่ไหวแล้วสู้ไม่ไหวหรอก
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
อ้าวต้องปลูกกันวัวมันเยอะมันมีเวลาจะเกี่ยวหญ้าเนาะมันแก่แล้วอย่างนั้น
อ๋อ คือถ้าเกิดว่าเราอายุมากแล้วถ้าเราปลูกหญ้านี่มันก็ช่วยเบาเบา
อายุมากเลย จะเบาบรรเทาอย่างนั้น
อ๋อคือถ้าไม่มีหญ้าเลยนี่งานใหญ่เลย
งานใหญ่เลยกินแต่กวางอย่างเดียวเลย
อ๋อครับผม
เดี๋ยวก็ไปกวานข้าวเสร็จแล้วก็
ลำบากแล้ว
ไม่ลำบากหรอก
ทำไมคุณตา
ก็แล้วข้าวมันขึ้นปุ๊บมันข้าวมันขึ้นมาตัดข้าวไอ้มันกินก่อน
อ๋อตัดข้าวให้กินด้วย
ตัดข้าวกินก็ก็พออยู่ได้งั้นแหละ
ก็พอกินได้
อย่างนั้นมัน
<laughs> ครับผม
แค่บรรเทาอย่างนั้นแหละ
ครับผมตอนนี้วัวราคาถูก
ครับ
ถูกมากไหมคุณตา
ถูกมากเลยนี่
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
แล้วเราไม่รู้เหมือนกันเนี่ย จะทำไงแกปัญหายังไม่ตกเลยนี่วัวในหมู่บ้านนี่โอ้โห บางคอกก็มี10 กว่าตัวยังเอาไม่ออกไม่ได้เลยนี่
อ๋อวัวของคุณตากี่ตัวครับ
อยู่นี่8 ตัว
8 ตัว
8 ตัว
มีตัวไหนที่อยากจะขายบ้างไหมครับ
ว่าจะขายตัวนี้เลยนี่
ตัวผู้ตัวนี้
ตัวผู้นี่
คุณตาจะขายเท่าไหร่ครับ
ตามยังกันตามยังไม่เกิน2นี่แหละพอ2มันก็พอแล้วขายมันได้อะเนาะ
ให้มันได้20,000ใช่ไหม
ทำได้2
อ่ะนี่คือวัวที่คุณตาอยากขาย20,000 บาท คุณตาคิดว่าจะมีคนซื้อไหม
20,000 บาท ไม่รู้เหมือนกัน ตั้งราคาไว้งั้นเลย
คุณตามาครับเนี่ยผู้ชมครับตัวนี้ราคา 20,000 บาทคือคุณตาอยากจะขาย 20,000 บาทแต่ไม่รู้จะขายได้หรือเปล่าเพราะว่าวัวราคาถูก
อย่างนั้นแหละ
แต่ถ้าเป็นช่วงแพงคุณตาคิดว่าได้ไหม 20,000นี่
คิดว่าได้
ได้ใช่ไหม
ผ่านหลักสองไปเลยนี่
ผ่านหลักสองไปเลยนะผู้ชมครับ
ครับ
ช่วยกันคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันว่าวัวตัวนี้ราคาถึง 20,000 หรือเปล่าตัวนี้กี่ปีกี่เดือนคุณตา
เดือนไอปีกว่า
ปีกว่า
ครับ
ผสมตัวหรือผสมหลอด
ผสมรอด
ผสมหลอดอ๋อโอเคครับผู้ชมครับตัวนี้นะครับผู้ชมคุณตาอยากจะขาย 20,000 บาท
ครับ
แต่ดูไปแล้วนะน่าจะไม่ได้ผมว่านะ
แต่ว่าก็คิดอยากได้ก็พูดอย่างนั้นเลยเนาะ
อยากได้นะครับเราอยากคนเลี้ยงก็อยากได้เนาะ
แต่ก็เรื่องอยากได้แหละ
อยากตั้งราคาดู
ตั้งราคาดู
อยากรู้ว่ามันจะได้ 20,000 หรือเปล่าเนาะ
อย่างนี้แหละ
ถ้าใครคิดเห็นยังไงบอกหน่อยแล้วกันนะครับ คุณตาเลือกแม่พันธุ์วัวยังไงบ้างครับ
นี่ที่พันอย่างนี้แหละ
ไม่ได้เลือกเลย
ไม่ได้เลือกเลยเอาพันอย่างนี้ว่ามันอย่างเดียวเลย
อ๋อกับวัวไทยบ้าน
ครับวัวไทยบ้าน
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายก็
วัวตัวไหนให้ลูกดีที่สุดคุณตา
ไอ้มิตรพันธุ์นี่แหละไอ้บาง ปีลูกหรือรุ่นนี่แหละ
อ๋อครับผม คุณตาเหนื่อยไหมครับทุกวันนี้มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหมครับ
มีเหมือนกันแหละ
แต่ทำไมยังเลี้ยงอยู่ได้ครับ
เพราะว่าแรงยังมีอยู่
แรงยังมีอยู่
<laughs> คิดว่าจะ ทำไมหมู่บ้านนี่ก็เลี้ยงทั้งครอบครัวทั้งหมู่บ้านเลยนี่ก็จะคิดอยากเลี้ยงมากับเขาแหละ
<laughs> อ๋อ ครับผมคือเราเห็นชาวบ้านเลี้ยง
แต่ว่าเลี้ยงอยากได้เป็นเขาอะไรอย่างเงี้ย
อยากดีอยากได้เหมือนเขาอยากเลี้ยงเหมือนเขานะคุณตาเนาะ
ครับ
ส่วนมากคุณตาผสมตัวหรือผสมหลอดครับ
ไอ้สมตัวก็มีรอดก็มี
อันไหนดีกว่ากันครับ
ก็พอกันแหละ
พอๆกัน
ใช่
ราคาล่ะอันไหนแพงกว่ากัน
แล้วเหมือนกันเลยอะไรก็ออกมาก็เอากับแบบไหนไม่รู้เหมือนกันเวลามันออกมาผสมตัวมันออกมาก็เหมือนแบบหลอดเหมือนกันเลย
อ๋อราคาก็ไม่ต่างกันด้วย
อย่างนั้นแหละ ราคาไม่ต่างกันเลย
อืม
แต่ผสมหลอดมันติดง่ายกว่า
อ๋อครับผมตาครับ เวลาวัวมันไม่กินฟางเนี่ยคุณตาแก้ปัญหายังไงครับ
ไม่ ต้องปล่อยอย่างนั้นไม่ต้องให้กินยาแล้วแหละต้องปล่อยเป็นครึ่งวันแล้วมันจะกินเองแหละ
ปล่อยครึ่งวัน
ปล่อยครึ่งวันเลยต้องเอาฟาง
คือห้ามใส่หญ้าห้ามใส่อะไร
ไม่เลย
เอาฟางวางไว้เฉย
วางไว้เฉยๆมีน้ำอะไรอย่างนั้นต้องเวลาหิวมันต้องกินไปกินมากินไปกินมามันต้องกินอย่างนั้นแหละต้องบังคับอย่างนั้นแหละ
มันถึงจะกิน
<laughs> ถึงจะกินน่ะ
ไม่ต้องใส่กากน้ำตาลด้วย
ไม่หรอก
อ๋อเอาฟางวางไว้เฉยๆ
วางไว้เฉยๆ
แล้วมาดูตอนไหนครับว่าฟางหมด
เอาสมมติว่าตอนเช้าใส่ใช่ไหม
ครับผม
ตอนเที่ยงก็มาดูหมดแล้วแสดงว่ากินแล้วนั่นมันหิวมันไม่ได้อะไรกินเนี่ยต้องกินฟางอย่างเดียวเลย
คือถ้าเราเป็นห่วงมันเกินไปมันก็จะคิดว่าเราจะหาอะไรให้มันกิน
ใช่
อ๋อแต่ถ้าเกิดเราบังคับอย่างนั้นมันก็จะต้องกินให้หมด
ต้องกินให้หมด
อ๋อแสดงว่าของคุณตานี่กินฟางดีเลย
กินเนี่ยต้องดัดนิสัยวัวให้มันกินเลยอย่างนั้นแหละแต่เห็นแต่ยาเกี่ยวยามันกวางก็ไม่กินนะต้องดัดนิสัยอย่างนั้นให้มันอย่างนั้นแหละ
ดัดนิสัยอย่างนี้ ครับ โอเคครับผู้ชมครับฉะนั้นใครที่ วัวกินฟางยากๆนี่ทำเหมือนคุณตาได้เลย
เหมือนกันแถวหมู่บ้านนี่ทำเหมือนกันทุกลูกค้า
อ๋อ ดัดนิสัยวัวอย่างนี้เลย
ดัดนิสัยเลย
ครับผม
มันหิวมันต้องกินอยู่แหละ
อ๋อมันคงไม่ให้มันอดตายเนาะ
ไม่ต้องอดตายหรอกว่า
ครับผม ตาครับตามีความสุขกับการเลี้ยงวัวไหม
มีครับ
ความสุขยังไงบ้างครับ
ความสุขก็อยู่กับวัวงี้แหละมันออกมา ไม่เครียดไม่อะไรอย่างนั้นแหละ
จริงเหรอครับคุณตา
จริง มาเลี้ยงอยู่กันเป็นฝูงมันอยู่ในร่มอะไรก็คุยกันกันก็ดีว่ามีความสุขอย่างนี้เลี้ยงวัว
อันนี้คือวิถีชาวบ้านเราเลย
ที่ชาวบ้านเราเลย ดีว่าอยู่บ้านเฉยๆ
ครับผมไม่จำเป็นต้องเลี้ยงวัวตัวใหญ่
ครับไม่ได้หรอกขายยาก
อ๋อ ไอ้วัวไทยบ้านนี่ขายง่าย
ขายง่ายแต่ปีนี้มันวัวไม่มีราคาเลยมันเอาไม่ออกอย่างนั้นเลยทุกปีเลย
เครียดไหมคุณตาเครียดไหม
ไม่ปีนี้ไม่เครียดเลยมันคิดยังไงมันของไม่มีราคาเนาะ จะทำไงได้
ก็ต้องทำใจ
ก็ต้องทำใจทุกคนนั่นแหละ
ครับผมแม้เราไม่ได้ เดือดร้อนคนเดียว
ครับ
ก็เดือดร้อนกันทั่วหน้าเนาะ
เราก็ตัวหน้าอย่างนั้นแหละ
อืม
หรือเมื่อไรวัวมันจะขึ้นราคาก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
ชาวบ้านเราก็ความหวังอยู่ที่วัวจริงๆนะคุณตาเนาะ
วางตัวจริงๆทุกคนเลย
อืม ครับผม
ทำแต่ละคุมแต่ละราคาแล้ว10 กว่าตัว8 ตัวโอ้20 ตัวก็มีก็เลี้ยงทุกวันนี่
ครับผมคือตอนนี้ราคาวัวถูกจริงๆ
ถูกจริงๆไม่เดือดร้อนอะไรมากหรอกเลี้ยงไปอย่างนั้นแหละ
แต่คุณตาก็ไม่ได้เดือดร้อนมาก ครับผม อืมมองโลกในแง่ดีนะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับผมไม่ต้องโทษใคร
ไม่ใช่
ครับผม สุดท้ายนี้นะครับอยากให้คุณตาฝาก ข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราต้องทำไงบ้างครับ
คิดยังไงก็เพื่อบรรเทาหนี้สินอย่างนั้นแหละเลี้ยงวัวมันดีนะ
อืม ครับผม
อย่างนั้นถ้าปีทุกปีมันมีราคาปีละ50,000 60,000 20,000 30,000ก็ได้ทุกปีอยู่ได้อย่างนั้นแหละ
อยู่ได้ไหม อืม
ช่วยหนี้ธกสไปงั้นแหละ
ครับผม
มันแค่นั้นแหละคนที่เลี้ยงวัวแต่ปีนี้แหละขายไม่ออกมันจะไม่รู้จะทำไงเนี่ย
ถ้ามันถูกมากยังจะขายไหม
ก็อยากถึงว่าล่ะนี่ดูลองดู นี่เดือนพฤษภาก่อน ว่าจะขายอยู่นี่มันไปขายใช้หนี้เขาอยู่
ครับผม
ได้ราคาเท่าไหร่ยังไม่รู้ใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวรอดูเนาะ
รอดูก่อนว่าราคามันจะขึ้นหรือเปล่า
ครับผม โอเคครับผู้ชมครับ
ครับ